เป็นหน่อ กิมซุง ไผ่ลืมแล้ง ปลูกไว้ที่ไร่เนาะ ปลูกไว้เยอะ แซ่บหลายค่ะ ทานด้วยกันไหมคะ แล้วก็ล้างน้ำใหม่เนาะ ล้างน้ำใหม่ เสร็จแล้วก็มาชาซาวเกลือ ยังไม่รู้สูตรเนาะ พอเราทำบ่อยๆเข้าก็ เปรี้ยวกำลังดี ไม่เค็ม ทำข้าวก่อนเค็ม ตลอดปีค่ะ หน้าแล้งก็จะออกน้อยหน่อย มาค่ะ วันนี้แกงใส่ปลาค่ะ แซ่บหลายค่ะ ทานด้วยกันไหมคะ แกงใส่ปลานิล อร่อยไม่เบาค่ะ นี่ทำเองนะคะ <laughs> ภูมิใจนะสมบูรณ์ดีๆนะคะ หน้าแล้งก็คนก็จะ หากินยากหน่อย นี่ค่ะ หน้าฝนก็จะขายยากนะ เราก็มาแปรรูปไว้ ทำเป็นหน่อไม้ดอง กินได้ดูแลใส่น้ำใส่ปุ๋ยดีๆเนาะ ทั้งแล้งทั้งฝนแล้วค่ะ ออกดี เป็นไผ่ที่ ออกง่าย เปรี้ยวกำลังดี ไม่เค็ม ทำข้าวก่อนเค็ม ใส่ปลาใส่สามชั้นก็อร่อยนะคะ ชิมไหมคะเดี๋ยวค่ะ ดูแลใส่น้ำใส่ปุ๋ยดีๆเนาะ ทั้งแล้งทั้งฝนแล้วค่ะ ออกดี เป็นไผ่ที่ ออกง่าย แล้วก็ล้างน้ำใหม่เนาะ ล้างน้ำใหม่ เสร็จแล้วก็มาชาซาวเกลือ เปรี้ยวกำลังดี ไม่เค็ม ทำข้าวก่อนเค็ม แซ่บหลายค่ะ ทานด้วยกันไหมคะ ตลอดปีค่ะ หน้าแล้งก็จะออกน้อยหน่อย มาค่ะ วันนี้แกงใส่ปลาค่ะ รู้สึกจะรู้ รู้ขั้นตอนการทำ แล้วก็ล้างน้ำใหม่เนาะ ล้างน้ำใหม่ เสร็จแล้วก็มาชาซาวเกลือ เป็นหน่อ กิมซุง ไผ่ลืมแล้ง ปลูกไว้ที่ไร่เนาะ ปลูกไว้เยอะอร่อยนะคะผัดพริกผัดอะไร หน่อไม้ดอง ผัดใส่ไก่ใส่หมูอร่อยหมดนะคะ ทำเองได้นี่ ซาวเกลือ แล้วก็ล้างน้ำใหม่เนาะ ล้างน้ำใหม่ เสร็จแล้วก็มาชาซาวเกลือ แล้วก็ล้างน้ำใหม่เนาะ ล้างน้ำใหม่ เสร็จแล้วก็มาชาซาวเกลือนำเสนอ ไปผัดก็แกงใส่ปลานิล อร่อยไม่เบาค่ะ นี่ทำเองนะคะ <laughs> ภูมิใจนะ หน่อไม้ส้ม มาจากสวนเนาะ ตัดมาก็เอามาปอก หั่นบางๆเนาะซอยบางๆซอยบางๆ เสร็จแล้วก็ดูแลใส่น้ำใส่ปุ๋ยดีๆเนาะ ทั้งแล้งทั้งฝนแล้วค่ะออกดี เป็นไผ่ที่ ออกง่ายอร่อยนะคะผัดพริกผัดอะไร หน่อไม้ดอง ผัดใส่ไก่ใส่หมูอร่อยหมดนะคะ แปรรูปไว้ ไว้กินทั้งปีแหละค่ะ ทำตอนแรกจะหาปอก หั่นบางๆเนาะซอยบางๆซอยบางๆ เสร็จแล้วก็แช่น้ำไว้ แช่น้ำค้างคืนไว้เนาะเขาเรียกแช่น้ำหืนมันออก แช่น้ำหืนมันทิ้ง แซ่บหลายค่ะ ทานด้วยกันไหมคะ ยังไม่รู้สูตรเนาะ พอเราทำบ่อยๆเข้าก็เป็นหน่อ กิมซุง ไผ่ลืมแล้ง ปลูกไว้ที่ไร่เนาะ ปลูกไว้เยอะอร่อยนะคะผัดพริกผัดอะไร หน่อไม้ดอง ผัดใส่ไก่ใส่หมูอร่อยหมดนะคะ ดูแลใส่น้ำใส่ปุ๋ยดีๆเนาะ ทั้งแล้งทั้งฝนแล้วค่ะออกดี เป็นไผ่ที่ ออกง่าย หน่อไม้ส้ม มาจากสวนเนาะ ตัดมาก็เอามาปอก หั่นบางๆเนาะซอยบางๆซอยบางๆ เสร็จแล้วก็แช่น้ำไว้ แช่น้ำค้างคืนไว้เนาะก็เรียกแช่น้ำหืนมันออก แช่น้ำหืนมันทิ้งอร่อยนะคะผัดพริกผัดอะไร หน่อไม้ดอง ผัดใส่ไก่ใส่หมูอร่อยหมดนะคะ หั่นบางเนาะหั่นบางไม่อร่อยค่ะ ต้องหั่นบางๆนะคะ เนี่ยอร่อยค่ะมาแกงใส่ปลา แกงหั่นบางเนาะหั่นบางไม่อร่อยค่ะ ต้องหั่นบางๆนะคะ เนี่ยอร่อยค่ะมาแกงใส่ปลา แกงก็แช่น้ำไว้ แช่น้ำค้างคืนไว้เนาะก็เรียกแช่น้ำหืนมันออก แช่น้ำหืนมันทิ้ง เป็นหน่อ กิมซุง ไผ่ลืมแล้ง ปลูกไว้ที่ไร่เนาะ ปลูกไว้เยอะ รู้สึกจะรู้ รู้ขั้นตอนการทำ หน่อไม้ส้ม มาจากสวนเนาะ ตัดมาก็เอามาปอก หั่นบางๆเนาะซอยบางๆซอยบางๆ เสร็จแล้วค่ะหน้าฝนเนี่ยกินไม่ทันค่ะ หน้าแล้งก็จะ หากินยากหน่อย แต่ถ้าเราหน่อใหญ่ค่ะ หน่อหนึ่งก็เป็นโลสองโลนะคะถ้าหน่อถ้ามันสมบูรณ์ดีๆนะคะ หน้าแล้งก็คนก็จะ หากินยากหน่อย ไม่ตลอดปีค่ะ หน้าแล้งก็จะออกน้อยหน่อย มาค่ะ วันนี้แกงใส่ปลาค่ะ แซ่บหลายค่ะ ทานด้วยกันไหมคะ อร่อยนะคะผัดพริกผัดอะไร หน่อไม้ดอง ผัดใส่ไก่ใส่หมูอร่อยหมดนะคะ แซ่บหลายค่ะ ทานด้วยกันไหมคะ รู้สึกจะรู้ รู้ขั้นตอนการทำ ก็แช่น้ำไว้ แช่น้ำค้างคืนไว้เนาะก็เรียกแช่น้ำหืนมันออก แช่น้ำหืนมันทิ้ง แกงใส่ปลานิล อร่อยไม่เบาค่ะ นี่ทำเองนะคะ <laughs> ภูมิใจนำเสนอ ไปผัดก็ปอก หั่นบางๆเนาะซอยบางๆซอยบางๆ เสร็จแล้วก็แช่น้ำไว้ แช่น้ำค้างคืนไว้เนาะเขาเรียกแช่น้ำหืนมันออก แช่น้ำหืนมันทิ้งมาปอก หั่นบางๆเนาะซอยบางๆซอยบางๆ เสร็จแล้วนำเสนอ ไปผัดก็ แปรรูปไว้ ไว้กินทั้งปีเหรอคะ ทำตอนแรกจะก็แช่น้ำไว้ แช่น้ำค้างคืนไว้เนาะเขาเรียกแช่น้ำหืนมันออก แช่น้ำหืนมันทิ้ง หั่นบางเนาะหั่นบางไม่อร่อยค่ะ ต้องหั่นบางๆนะคะ เนี่ย